สวัสดีค่ะวันนี้น้องเราจะมาวิว
วันนี้จะมารีวิวอะไรคะ
ช็อกโกแลตถัง
ช็อกโกแลตถังมันเป็นยังไง นี่วันนี้จะมารีวิวขนมมาโอจิสตาร์คัพช็อกโกแลต with บิสกิตค่ะ แกะกันเลยนะ
โอเค
โอเค แม่แกะให้ อึ๊บ ว้าว แล้วก็จะเจอกับ
ช้อน
ช้อน แล้วก็อะไร
นี้
แล้วก็ขนมเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เต็มถังเลยน้ำดินดู เยอะมากๆเลย มาแม่แกะให้ชิม โอเคไหม
โอเค
เขาจะมีช้อนเล็กๆของเขาด้วยนะ มาให้
ใช่
แม่แกะให้นะ เอาสีไหน
เอาสีอันไหนนะ
อันนี้นะ ดึงได้เปล่า
ไม่ได้
แม่แกะให้ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องใช้ช้อนตักเข้าไปนะคะ แม่เตรียมช้อนมาให้แล้ว ทำไงก่อน โอเค เอาไป ลองตักดู หรือว่าช้อนเราใหญ่ไป มาแม่ตักให้นี่นี่นี่ ช้อนน่าจะใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ช้อนที่เขาเตรียมมาให้ อ่ะ อ้ำ นี่มีถั่วกรอบๆ แล้วก็มีช็อกโกแลตกับไวท์ช็อกโกแลตค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าช้อนเขาใช้งานได้จริงหรือเปล่า ช้อนเขาจะอันเล็กๆนะคะ เด็กๆกินต้องระวังนะคะ ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ เนี่ย แม่ลองตักช้อนน้อยๆตักดู อุ๊ย เฮ้ย ตักได้ แล้วก็พอดีกับขนมเลย ค่อยๆนะ
มีรสนม
มีรสนม อร่อยใช่ไหม
อย่าจ้าเจอ
โอเค หนึ่ง สอง สาม ว้าว แม่ช่วย นี่เขาจะเป็นเม็ดถั่วอยู่ข้างใน
ขอบคุณค่ะไม่ต้องรูด
ที่อะไรคะ
ที่เอาขนมให้วิน
เที่ยวขนมให้น้ำลีฝากอะไรคะ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจ
โอเคนะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย